เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา เพื่อมา ระบายเมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่ร่ำไป ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและยังรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขามากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและยังรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เค ยรับรู้เลย กับคนที่เธอรัก รักด้วยน้ำตา
โอ้โห บอกได้คำเดียวนะครับว่าสมบูรณ์แบบครับ โค้ชติ๊กชิโร่ครับเป็นไงครับพอใจไหมครับ
ยิ่งกว่าคำว่าพอใจครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าอรรถรสในการได้ฟังได้ดู แล้วก็มันมีความเป็นสุนทรียะอย่างมากเลย ผมต้องบอกว่าน้องอาจิงเนี่ยมีคุณภาพหรือว่าคุณภาพของเสียงอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างดี ทั้งเหงาเศร้าเป็นห่วง แล้วก็สิ่งที่น้องทำแล้วเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือการลากเสียงยาว แล้วที่สำคัญนะครับ หนักเบาที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dynamics เนี่ยนะครับ น้องทำได้ดีมาก อย่างเช่นคำที่บอกว่า เหนื่อยไหม มีการไล่เสียงนะครับ ตั้งแต่เขาเรียกว่า30 เดซิเบลไปจนถึง 80 เดซิเบล และผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะผมที่ขนลุกคนเดียวนะครับ คนดูทั้งประเทศก็ขนลุกเช่นเดียวกัน นี่แหละครับ สัญลักษณ์ของความ สำเร็จครับ
ขอบคุณครับโค้ชติ๊กชิโร่ครับ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะคะ ให้กับน้องอาจิงค่ะ